มันเป็นเรื่องของอำนาจ เป็นเรื่องของผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติของการเมืองจริงๆแล้วมันจะต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งมีการขัดแย้ง วุ่นวายชุมนุมประท้วงเนี่ย เป็นเรื่องปกติของการเมืองในระบอบประชาธิปไตย มันจะต้องมีการต่อสู้กัน แล้วมันจะต้องมีการแย่งชิงมีการถกเถียงมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันเป็นทั้งฝ่ายค้านเป็นทั้งฝ่ายรัฐบาลแล้วก็อยากจะบอกกับท่านผู้ชมและพี่น้องประชาชนว่า อย่าไปตื่นตระหนกตกใจกับการเมืองในระบอบประชาธิปไตย การเมือง ที่คุณถามมาว่าเอ๊ะเมื่อไหร่มันจะสงบสักที ไม่มีทางจะสงบ มันก็เหมือนคลื่นลมในทะเล บางครั้งเราอาจจะเห็นว่ามันสงบสักระยะหนึ่งเดี๋ยวสักพักหนึ่งคลื่นก็มา คลื่นเล็กคลื่นใหญ่ จนกระทั่ง หมดวาระของรัฐบาลแต่ละยุคแต่ละสมัย คุณลองไปนึกภาพดูก็ได้ เท่าที่คุณเห็นเนี่ยเอา ยุคคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีแรกๆการเมืองสงบไหมล่ะ มันก็มีการประท้วงมีการชุมนุมมีการ เคลื่อนไหวต่างๆทั้งเล็กทั้งใหญ่ทั้งกลางจนกระทั่งระดับประเทศ เป็นเรื่องปกติ แม้แต่สมัยคุณชวน ก็มีการชุมนุมประท้วงสมัยคุณอภิสิทธิ์หลัดๆก็มี สมัยคุณบรรหารสมัยพลเอกชวลิตมีทั้งนั้นแม้แต่พลเอกประยุทธ์รัฐบาลครึ่งใบปลายๆก็มีการชุมนุมประท้วง เพราะฉะนั้นการประท้วงการชุมนุมนั้นเป็นของคู่กันในระบอบประชาธิปไตยทั้งฝ่ายบริหารทั้งฝ่ายนิติบัญญัติทั้งในสภานอกสภาต้องมีการถกแถลงมีการโต้เถียงมีการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกัน ทางความคิด แต่เขาไม่ได้ใช้อาวุธนะ ทางความคิดทางปาก แล้วมาขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งแล้วอาศัยเสียงข้างมาก เพราะฉะนั้นการเมืองจึงเป็นเรื่องของการถกเถียงกันโต้แย้งกันไม่สงบ อยากสงบทำไงครับ ไปวัด สงบแน่นอน วัดนั้นคุณจะมาเถียงกันเอะอะโวยวายไม่ได้ ต้องนั่งสมาธิเจริญวิปัสสนากรรมฐานสงบแน่นอน นี่คือระบอบต่างๆมันเห็นกันอยู่แล้ว ถ้าอยากทะเลาะกันถกเถียงกันดูสับสนโอลหม่านวุ่นวายต้องไปที่สภา ไปที่การเมือง ถ้าประชุมสภาแล้วเงียบไม่เถียงกันเลยนะ จะมาประชุมหาสวรรค์วิมานอะไรกันครับ เพราะเขาต้องการให้คุณถกเถียงทะเลาะขัดแย้งทางความคิดแล้วหาข้อยุติ ผมอยากจะแยกแยะให้คุณเห็นการเมืองในสองระบบ ถ้าระบบเผด็จการมันเป็นยังไง ถ้าระบบประชาธิปไตยมันเป็นยังไง ที่คุณถามบอกว่าการเมืองเนี่ยเมื่อไหร่มันจะสงบ ถ้าอยากให้สงบ คุณก็ปฏิวัติสิ เพราะการเมืองในระบบปฏิวัติรัฐประหารหรือเผด็จการนั้น เขาไม่ต้องการให้คุณมาถกเถียงมาทะเลาะเบาะแว้งมาขัดแย้งกันทั้งสิ้น ห้ามตั้งกระทู้ห้ามอภิปรายไม่ไว้วางใจห้ามชุมนุมห้ามประท้วง เคยเห็นได้ สมัยที่พลเอกประยุทธ์ทำการปฏิวัติมา5 ปีมีไหม ในสภาก็ไม่ได้มีการถกเถียงอะไรกัน ไม่ได้มีการอภิปรายไม่ได้มีการตั้งกระทู้อะไรกัน ถ้าคุณขืนจะชุมนุมประท้วงต่อต้านรัฐบาลเจอปืนเจอรถถัง เห็นไหม เพราะฉะนั้นคำถามที่บอกเมื่อไหร่จะสงบเมื่อไหร่จะเรียบร้อยเมื่อไหร่จะเงียบ ปฏิวัติ เงียบแน่นอน ใครที่เป็นนักชุมนุมประท้วงต่างๆเนี่ยลองเจอปืนที่ครับ เงียบทุกรายสงบทุกรายถูกปรับทัศนคติทุกคน อยากได้อย่างนั้นไหมครับ เราก็ไม่อยากได้ไอ้ระบบเผด็จการเพราะรู้ว่าระบบเผด็จการนั้นมันเป็นระบบที่กดหัวมันเป็นระบบที่ ห้ามคุณแสดงความคิดเห็น และระบบเผด็จการนั้น มันทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคุณทั้งสิ้น ต้องฟังผู้นำอย่างเดียวห้ามถกห้ามเถียงห้ามทะเลาะห้ามชุมนุมทีนี้ ไอ้ระบบประชาธิปไตย มันเป็นระบบที่ให้ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ทุกๆคน เท่าเทียมกัน แล้วก็เลือกตั้งมา ระบบนี้ เปิดโอกาส ให้มีการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งแสดงความคิดเห็นโต้เถียงกัน ทางความคิด ไม่จำเป็นต้องเห็นเหมือนกันแต่เขาเอาเสียงส่วนใหญ่ จึงเห็นได้ว่าเวลามีการประชุมสภานั้นจะต้องมีการอภิปราย จะมีการถกเถียงกันมีการขัดแย้งกัน เป็นเรื่องปกติ ให้มีกระทู้ถามได้มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ นี่คือในสภา นอกสภา ก็เปิดโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนเป็นไปตามรัฐธรรมนูญเป๊ะเลย ชุมนุมกันได้โดยสงบปราศจากอาวุธเห็นไหม เป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญ ดังนั้นที่บอกว่าคนจะมาชุมนุมกันจะมาประท้วงกันจะมาขับไล่กัน อันนี้ เป็นช่องทางตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมายที่เขาให้ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มันได้ประโยชน์อะไรไหมครับ อย่างน้อยที่สุดคนเป็นรัฐบาลเวลาฟังอภิปรายในสภา ก็จะได้เห็นความคิดเห็นที่มันต่าง อะไรที่มันสามารถเอาไปต่อยอดทำเพื่อประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ก็เอาไปดำเนินการ อะไรที่มันดีอยู่แล้วก็ทำให้ดียิ่งขึ้น ถ้าไม่ดีก็ปรับปรุงแก้ไข และฟังเสียงคนประท้วงชุมนุม ก็แปลว่าคนตามถนนที่ไม่ใช่เป็นสส คนที่เป็นชาวบ้าน ที่เขาไม่ได้อยู่ในสภา เขาออกมาแสดงความคิดเห็นกันไม่ได้อยู่ในสภา เขาออกมาแสดงความคิดเห็นกัน อย่าไปมองว่าเป็นศัตรูคู่อาฆาตชนิดที่ว่าจะต้องห้ำหั่นกันเป็นคนที่มาโอ้เป็นคนละข้าง ต้องถือว่าเป็นเสียงของประชาชนตามถนนหนทางชาวบ้านร้านตลาด ฟังแล้ว รัฐบาล เอามา สะท้อนดูสิ่งที่เราทำในขณะนี้ชาวบ้านเขารู้สึกยังไงเขาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไร อย่างที่ผมบอก ก็เอามาปรับปรุงแก้ไข นักการเมืองในระบอบประชาธิปไตยต้องเป็นอย่างนี้ อย่ามองว่าคนที่มีความคิดเห็นต่างแล้วเป็นศัตรูคู่อาฆาต
ถ้าอย่างนั้นนะครับผมว่าช่วง10กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยโลกของเราเนี่ยมันก็เริ่มมีสื่อโซเชียลอะไรเกิดขึ้นมาล่าๆมานี้เองนะครับมันก็เลยดูเหมือนว่าเรื่องม็อบเรื่องการชุมนุมมันทวีความรุนแรงมากขึ้นแต่อันที่จริงแล้วเนี่ยเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครอง2475เลยใช่ไหมครับ
การเมืองในระบบเผด็จการเนี่ยมันมีมานานแล้ว แม้แต่ประชาธิปไตยในประเทศไทย มันก็มีมานานแล้วก็เปลี่ยนแปลงสลับกันไปสลับกันมาหลายยุคหลายสมัยการประท้วงชุมนุมมันก็มีมานานแล้วเพียงแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่มีสื่อโซเชียลไม่มีสื่อออนไลน์ต่างๆที่ชนิดเปิดปุ๊บติดปั๊บหรือก็ทันทีทันใดเหมือนสมัยนี้ เพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวการชุมนุมประท้วงหรือความเห็นต่างเดี๋ยวนี้มันมีแบบโอ้โหมากมายมหาศาลแล้วก็ทันทีทันใด
รวมกระทั่ง ข่าวลือข่าวหลอกอะไรก็มาเยอะเลยใช่ไหมครับอาจารย์
คุณก็เห็นว่าไอ้สื่อโซเชียลปัจจุบันเนี่ยทั้งจริงบ้างไม่จริงบ้างทั้งต้องการความประสงค์ทางการเมืองบางเรื่องบางสิ่งหรืออาจจะต้องการโฆษณาประชาสัมพันธ์อะไรก็ได้ ทั้งหมดจริงบ้างไม่จริงบ้างหรือทำอะไรก็ได้ให้สังคมนั้นมันติดตามตื่นตาตื่นใจตื่นตระหนกตกใจยิ่งทางการเมืองมันเป็นหลักด้วยแล้วนั้น จึงมีทั้งข่าวลือข่าวปล่อยข่าวจริงข่าวไม่จริงคนจะต้องดูด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง
โดยเฉพาะนะครับเรื่องการเมืองอย่างที่อาจารย์ได้พูดนะครับบริบทในแต่ละช่วงแต่เวลามันมีความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวครั้งหนึ่งที่เคยออกไป มาใช้อีกครั้งหนึ่งในปัจจุบันมันก็ใช้กันไม่ได้ใช่ไหมครับอาจารย์
อ๋อแน่นอนเพราะวันนั้น คนนี้คนนั้นหรือใครก็ตาม ที่เขาพูดทางการเมืองในเรื่องนั้นๆมันก็เป็นบริบททางการเมืองสถานการณ์ทางการเมืองในขณะนั้น แล้วบอกเฮ้ย วันนั้น คุณชวนเคยพูดไว้ว่าอย่างนี้คุณอภิสิทธิ์เคยพูดไว้ว่าอย่างนั้นพลเอกชวลิตคุณบรรหารตลอดจนคุณอนุทินพูดไว้อย่างนี้มันสถานการณ์ตอนนั้นรวมทั้งตัวผมเองด้วยตอนนั้นเหตุการณ์แบบนั้นบริบททางการเมืองในขณะนั้นมันเป็นอย่างนั้นผมก็เคยแสดงความคิดเห็นไว้อย่างนั้นมันสามารถเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ ด้วยบริบทและสถานการณ์ทางการเมืองในแบบนั้นแล้วถามว่า จะเอามาใช้วันนี้ได้หรือเปล่าไม่ได้ แม้แต่เรื่อง คลิปเสียงของคุณฮุนเซน ขณะที่ผมวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองเมื่อ4 เดือนที่แล้วผมบอกว่ายังไงยังไงเนี่ยม็อบในขณะนั้นที่มีการเคลื่อนไหวกันเนี่ยมันอาจจะจุดไม่ติดเพราะสถานการณ์บริบทความรู้สึกอารมณ์ในสังคม มันไม่ใช่แบบนี้ แต่วันนี้มันมีทั้งเรื่องภายในประเทศภายนอกประเทศบริบททั้งในรัฐบาลทั้งระหว่างประเทศทั้งสากลเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นคำพูดของผมที่เคยวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์วันนั้น คุณจะเอามายันว่านี่อาจารย์วันชัยเคยพูดไว้แล้วอย่างนี้ ว่าม็อบยังไงก็จุดไม่ติด เอามาใช้ไม่ได้โดยเด็ดขาดไม่ว่าใครจะพยายามตัดต่อก่อให้เกิดความขัดแย้งก่อให้เกิดการทิ่มตำทำลายซึ่งกันและกันหรือพยายามที่จะทำลายทางการเมืองอีกซีกหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งหรือรวมทั้งตัวผมผมยืนยันว่า เอามาใช้ไม่ได้ในสถานการณ์ทางการเมืองในขณะนี้ การชุมนุมประท้วงที่ประชาชนหรือกลุ่มต่างๆที่กำลังมีการเคลื่อนไหวในขณะนี้ผมย้ำแล้วว่านี่คือระบอบประชาธิปไตยที่ทำได้และก็มันเป็นผลดีทำให้รัฐบาลต้องรับฟัง รัฐบาลต้องรับรู้ความรู้สึกไม่ใช่เป็นรัฐบาลแล้วก็ฟังแต่พวกเดียวกันเยินยอกันกลุ่มเดียวกันพรรคเดียวกันโดยไม่ฟังเสียงประชาชนไม่ได้ รัฐบาลแน่นอนหลายยุคหลายสมัยที่เสียงในสภาท่วมท้นโหวตเมื่อไหร่ก็ชนะแต่ แพ้นอกสภา เหมือนกัน รัฐบาลชุดนี้ แม้ว่าเสียงในสภาจะปรับครม.แล้วเสียงยังเหนือกว่าฝ่ายค้าน แต่ในขณะเดียวกัน ต้องฟังเสียงของพี่น้องประชาชนด้วย ว่าเขาบ่นกันอย่างไรเขาโจมตีกันว่าอย่างไรเขาประท้วงกันว่าอย่างไร เศรษฐกิจเป็นอย่างไร รีบทำถ้าบอกเอ้ยมันก็เป็นเรื่องของพวกฝ่ายตรงข้ามอย่างนี้อันตรายแล้ว เรื่องต่างประเทศเรื่องระหว่างประเทศเรื่องชายแดนเป็นยังไงรัฐบาลอาจจะทำอยู่แล้วกำลังแก้ไขอยู่แล้วทหารดำเนินการอยู่แล้วแต่ พวกที่ประท้วงพวกที่ขับไล่เป็นเรื่องของความรู้สึกเราจะแก้ความรู้สึกเขาได้ยังไงทำให้เขาสามารถที่จะรับรู้สิ่งที่รัฐบาลได้ทำไปแล้วอย่างไรแบบไหนเหล่านี้ทั้งหมดทั้งสิ้นรัฐบาลต้องถือว่าเป็นประโยชน์อย่าไปมองว่าเป็นศัตรูคู่อาฆาต และรัฐบาลหลายยุคหลายสมัยเนี่ยที่อยู่ไม่ได้ส่วนใหญ่มาจากการชุมนุมประท้วงของประชาชนรัฐบาลนายกอุ๊งอิ๊งก็เหมือนกันผมว่าเคยผ่านสถานการณ์และอยู่ในเหตุการณ์ของการชุมนุมประท้วงมาตั้งแต่ยุคคุณทักษิณคุณสมัครคุณสมชายคุณยิ่งลักษณ์ทั้งหมดเหล่านี้ผ่านเหตุการณ์ชุมนุมประท้วงหนักๆมาแล้วทั้งสิ้นรัฐบาลอุ๊งอิ๊งต้องเอาเหตุการณ์ในอดีต มาเป็นบทเรียนและเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น ก็รับฟังแล้วก็หาทางปรับปรุงแก้ไขถ้าทำอย่างนี้ได้ผมเชื่อว่า ไปได้ตลอดรอดฝั่งแต่การดื้อรั้นแบบหักไม่ยอมงอฉันถูกแล้วก็เอาหัวชนฝาแบบนี้ผมว่าก็อาจจะทำให้ไปไม่รอดได้ครับพี่น้องประชาชนก็เหมือนกัน สื่อโซเชียลสื่อออนไลน์เนี่ยมันสารพัดก็ต้องรับฟังด้วยความพิเคราะห์พิจารณาเพราะบางคนนั้นต้องการทิ่มตำต้องการใส่ร้ายป้ายสีแล้วก็ใส่สีตีไข่กันอย่างตัวผมเองเนี่ยที่โดนมาเนี่ย ทั้งที่ผมยังไม่เคยวิพากษ์วิจารณ์อะไรของม็อบที่กำลังจะเคลื่อนไหวอยู่ในขณะนี้ ผมเองไม่เคยวิพากษ์วิจารณ์ม็อบ รวมพลังแผ่นดินที่กำลังเคลื่อนไหวเลยยังไม่เคยพูดยังไม่เคยแตะแม้แต่นิดเดียวแต่สื่อบางแห่งบางฉบับบางกลุ่มบางพวก ดันเอาไปทิ่มตำดันเอาไปกล่าวหาดันเอาไปตัดต่อเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเสพข่าวด้วยความระมัดระวังผมว่าในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันสวยงามเรื่องความเห็นต่าง แต่สิ่งชั่วร้ายและเลวร้ายในระบอบประชาธิปไตยนั้นก็คือ เอาความเท็จเอาความไม่จริงเอาความเกลียดชังเอาความใส่สีตีไข่ เอาความอาฆาตมาตร้ายโกรธชิงชังยัดเยียดให้แก่กันและทำลายล้างซึ่งกันและกันอันนี้เป็นเรื่องอันตรายในระบอบประชาธิปไตย